คนดูถูกท่านเป็นพระอาจารย์ที่มาทำงานห้าหมื่นโอ้ท่านคงไม่มีปัญญาทำหรอก ดูถูกพระ อาตมาบอกเลย ปัญญาอาตมามี แต่ตังไม่มี ก็เลยปรึกษาพระมหาสมปองทำยังไงดี ก็เลยอาตมาเลยผลิตเสื้อ ให้โยมได้ร่วมทำบุญ หนึ่งโยมจะได้สร้างธรรมทาน ธรรมทานคืออะไร สัพพะทานังธรรมะทานังชินาติ การให้ธรรมทานเป็นการให้ที่สูงสุด สองโยมจะได้บุญ สามได้เสื้อเป็นของที่ระลึก สี่โยมจะได้ลายเซ็นอาตมา ถึงแม้ว่าโยมไม่อยากได้ลายเซ็นแต่อาตมาอยากเซ็นนะโยม อาตมาเปลี่ยนใจแล้วอาตมาไม่ขายไม่จำหน่ายก็ได้อะ แต่ถ้าโยมอยากได้ให้เอาเงินมาแลกเอานะโยม สบายใจนะโยมนะ เนี่ยก็เลยเป็นวิธีการหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ก็ทำเสร็จเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราที่ผ่านมา เป็นการเปิดตัวครั้งแรกโดยพระมหาสมปองได้มาเปิดงานให้ ยี่สิบสาม มกราที่ผ่านมา ฉะนั้นอาตมาอยากจะให้โยมได้ดูสื่อที่อาตมาได้ผลิต อาตมาทำวิจัยเรื่องการสอนธรรมะโดยการใช้บทเพลงเป็นนวัตกรรมการสอน ฉะนั้นนี่คือเป็นนวัตกรรมนะโยมที่อาตมาได้ได้ผลิตขึ้นมาด้วยความตั้งใจ โยมอยากดูไหมโยม อ่า อยากดูให้สาธุหนึ่งครั้ง อ่า พระจะได้มีกำลังใจในการเปิดนะโยม มีอยู่สองภาคดูภาคแรกก่อนแล้วกัน เป็นเพลงที่ส่งเสริมในการกระตุ้นในการทำความดีคุณธรรมทุกรูปแบบ แต่ตรงนี้อาตมาไม่บอกผู้กำกับบอกว่าไม่เอาอะไรยากเอาแบบง่ายๆให้เห็นกัน ไม่ต้องไปทำความดีที่พิลึกกึกกือ เอาที่เห็นกันแบบทั่วไปแบบบางคนคาดไม่ถึง เอ๊ะ แค่นี้เอง แต่โยมลองมาดูโยม อ่ะเดี๋ยวขอเกริ่นนำนิดหนึ่ง อาตมาเนี่ยตื่นเต้นมาก เป็นครั้งแรกที่แสดง เอ็ม วี ของตัวเอง เป็นเพลงที่แต่ง เป็นโปรดิวเซอร์เองด้วย ทั้งผลิต ทั้งอะไรต่างๆ ตื่นเต้นจริงๆโยม คือขออภัยโยมบางทีเราตื่นเต้นเราจะทำหน้าเวลาเราจะออกหน้าแบบหน้าจะบานใช่ไหมโยม เวลาออกทีวีออกอะไรต่างๆ เราต้องเช็ดหน้าอะไรแบบเนียนมากโยม ถ้ามีหวีคงจะหวีผมเรียบร้อยแล้วโยม จริงวันแรกในการถ่ายทำโยมอาตมาตื่นเต้น แต่ปรากฏว่าวันแรก ผู้กำกับเอาครึ่งตัว วันแรกผ่านไปโยม แล้วเอาครึ่งล่างตั้งแต่หน้าอกลงเท้าโยม เอาโยมทำไมไม่ถ่ายหน้าอาตมาเลยโยม อ๋อ ผู้กำกับก็บอก อ๋อท่าน เราจะเอาเฉลยตอนท้ายว่าพระรูปนี้คือใคร อ่ะ ไม่เป็นไร วันแรกก็ได้แค่เท้า น่าจะขัดเท้ามาให้ดีนะโยมนะ ก็เป็น โยมลองดูภาพอันนี้เด็ก เด็กเขาเกิดปัญหาอะไรโยม อ่ะ ยังไม่ดู ดูไม่ออก อ่ะ ดูไปเรื่อยๆ อ่ะ หลายปัญหาลองดู
ในวันนี้หัวใจฉันได้ทำความดีเรื่อยมา
ทำความดีเรื่อยมา
วันพรุ่งนี้
เนี่ยบางทีเนี่ย เราจะภาคภูมิใจมากบางทีที่เราเห็นตามทีวีต่างๆความภาคภูมิใจ สื่อเขาก็ช่วยสนับสนุนเรื่องของเวลาเก็บของได้อ่า
ดีใจที่ได้ไปทำความดีอีกคราเพราะหัวใจ
ก็จะได้ให้กำลังใจ นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งในการทำความดี
ใฝ่ดีอยู่แล้วจะมีชีวีสำราญอีกไม่นานฉันคงได้ดี ต่อไปนี้
อันนี้ยายเป็นอะไรโยม อ๋อเป็นลมไม่ใช่ร้อนนะโยมนะ เห็นพัดอยู่ เป็นลมนะเด็กเขาก็เข้าช่วย
ฉันมี
ไม่จำเป็นต้องมีใครบอก อ่า
กำลังใจในการทำดี
และเป็นการสอน
มีปัญญา
สอนเด็กด้วยว่าในการช่วยเหลือผู้ใหญ่
นำพาให้เรา
ต้องรู้จักการนบนอบ
ก้าวถึงซึ่งจุดมุ่งหมายเพราะหัวใจ
วัฒนธรรมไทยเราคือการไหว้ นี่ไหว้ปุ๊บผู้ใหญ่ก็รับไหว้ เห็นไหมโยม
ใฝ่ดีอยู่แล้วจะมีชีวิตสำราญ
เวลาเราไปสอนเด็กหรือไปทำกิจกรรมต่างๆ
อีกไม่นาน
ต้องมีวัฒนธรรมไทยด้วย มันจะแฝง
ฉันคง
ตาคนนี้อาตมาขอบอกขอบอกว่าเอามาหาโดยเฉพาะนะโยม
ได้ดี
โยมสังเกตดูรถมานะโยม อ่า ตาหันซ้ายมันก็ปุ๊บ เพิ่งรู้สึกตัว อ่า โยมไม่ทันใช่ไหมโยม ดูอีกครั้งโยม ตาความรู้สึกช้าไง อ่า
ฉันคง
ปุ๊บปุ๊บรถไปปุ๊บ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 
ได้ดี มา
รถผ่านไปแล้ว ตาเพิ่งรู้สึกตัว
วันนี้
อันนี้ไม่ควรปล่อยให้ข้ามถนนเอง เพราะรู้สึกตัวช้า
หัวใจได้กระทำซึ่งคุณความดี
ก็มีเด็ก
คือความสุขี
เข้ามา นี่ก็เป็นเด็กในลำปางีโยม
ท่งามล้ำค่ามากมา
มาร่วมกิจกรรม
ย แต่บัดนี้ฉันทำจะจดจำซึ่งความภูมิใจ
นี่ช่วยตา เสร็จเรียบร้อย เห็นไหม ต้องมีสัมมาคารวะ เนี่ย เด็กไหว้ปุ๊บ
ชีวิตแจ่มใส
ตา อ้าว ตาไปเลย อันนี้อาตมามีคำสอนที่แฝงอยู่นะโยม การที่คนอื่นทำดีกับเรานะ เราให้จำ แต่เราทำความดีกับคนอื่น ให้เราลืม เพราะอะไรรู้ไหม เดี๋ยวเราจะทวงบุญคุณโยม เนี่ย ฉะนั้น อ่า ไม่ต้องทวงบุญคุณ
ภูมิใจ
ปึ๊บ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  สวัสดีครับ
ชีวิตแจ่มใส
นะตาไปเลย
มั่นใจในคุณความดี
เด็กสี่คนวัยรุ่น โอ้โห ทำความดีอะไรตบหัวกัน อันนี้ธรรมชาติของเด็กบางที อันนี้มากันสี่คน โชคดีมีกลุ่มนี้มีอยู่สี่คน ถ้าสองคนคงจะเหนื่อยนะโยมนะ เนี่ยช่วยเข็นรถเล็กๆน้อยๆ ช่วยเหลือไม่ต้องอะไรยิ่งใหญ่ ความดีที่เราเห็นกันทุกวัน อาตมาเอามาย้ำมากระตุ้น
ในวันนี้
อ่ะโยมพอจะคิดออกเลยเด็กหาใครโยม
หัวใจ ฉั
อ่าหาพ่อหาแม่นะโยมนะ
นได้ทำความดีเรื่อยมา วันพรุ่งนี้ ดีใจที่ได้ไปทำความดีอีกคราเพราะหัวใจ
อ่าปรากฏว่าเด็กของเราในโครงการ ปรากฏมาเห็นเด็กคนนี้
ใฝ่ดีอยู่
ก็เลยสอบถามว่าน้องอยู่ไหนคะอ๋อหนูก็ไม่รู้ค่ะ
แล้วจะมีชี
หนูพลัดหลงจากแม่ค่ะ
วีสำรา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่พาไปส่งนะครับ
ญอีกไม่นานฉันคง
อ่าพาไปส่ง
ได้ด
เดินไปหาแม่อี ยู่สักระยะหนึ่งปรากฏเจอแม่ดีใจใหญ่เลยโย้ม
ต่อไปนี ฉันมี
โอ้โหภาพนี้แบบว่าเด็กวิ่งมาด้วยความเร็วสูงนะโยมนะ สังเกตเข่าก็จะมาด้วย โยมไม่ทันใช่ไหมโยม ดูอีกทีนะโยมนะ
ฉันคง
บางทีเด็กเขาดีใจโยมเราต้องระวังหน้าท้องไว้ดีๆโยม
ได้ดี ต่อไปนี
มาด้วยความเร็วสูง ปิ๊ชโอ้โห
้
ดีนะแม่ไม่จุกนะโยม
ฉันมี
เนี่ยดีใจ
กำลังใจในการทำดี มีปัญญานำพาให้เราก้าวถึงซึ่งจุดมุ่งหมายเพราะหัวใจ
ในการทำความดี เอาละล่ะ
ใฝ่ดีอยู่แล้วจะมีชีวีสำราญ
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะโยม ทีนี้จะได้เห็นอาตมาสักทีนะโยมโอ้
อีกไม่นาน
โห วันที่สองก็ถ่ายผ่านหัวไปนะโยมนะ
ฉันคงได้ดี
วันถัดมา
และวันนี้
โอ้โห นี่เริ่มเบลอแล้วโยม ไม่รู้เลยว่าใคร
หัวใจได้กระ
โอ้ นี่เบลอหนักกว่าเดิมอีก
ทำซึ่งคุณความดี
อย่าให้รู้เลยพระรูปนี้ไม่ได้เกิดแล้ว
คือความสุขีที่งามล้ำค่ามากมา
เดี๋ยวฉัดต่อไปโยมต้องเห็นแน่นอน ลองดูสิ
ย แต่บัดนี้ฉัน
ยังไม่รู้เลยพระคือใคร น้องคนนี้ที่ยิ้มแป้นมานี้คือนักร้องของพระอาจารย์เองนะ ชื่อว่าน้องพึ่งอาสยามอยู่โรงเรียนลำปางกัญญาณีนะโยม เขาเป็นนักร้องสุขดีที่หัวใจ อยู่ค่ายอาสยามแล้วก็ มาร้องเพลงธรรมะให้
ทำจะจดจำซึ่งความภูมิใจ ชีวิตแจ่มใส มั่นใจในคุณความดี
วันนี้นึกว่าจะได้ออกเต็มหน้า ออกครึ่งหน้า
แต่
สองสามวันมาปุ๊บ เชื่อไหมวันที่สี่อาตมาหลับดึกโยม หลับดึกมาก คิดว่าคงจะไม่ออก